ใครคือคนที่จะเข้ามารักคุณสุดหัวใจขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Star พลังงานของคนราศีกุม The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน แล้วก็ราศีกุมนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณนะคะ น่ารักสดใส มีเสน่ห์ มีความเป็นเฟมินินสูงมากนะคะ หากว่าเป็นผู้หญิงก็คือมีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน เซนซิทีฟ หากว่าเป็นผู้ชายก็คือเป็นคนที่อ่อนโยนละมุนละไมนะคะ เป็นสายหวานสายเอาใจเก่งด้วยนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน แล้วก็มีความสันโดษ ชอบคิดอะไรเองนะคะ ไปไหนเอง ทำอะไรได้เอง แต่ก็เข้าสังคมได้นะคะ มีเพื่อนฝูง มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ แต่หากว่าจะเข้าสังคมก็คือต้องอารมณ์ดีๆนะคะ ไม่มีอะไรมารบกวนหัวใจ พลังงานของคุณหากมีเรื่องราวอะไรที่รบกวนหัวใจคุณจะปลีกวิเวกแล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว คิดคนเดียว ฟุ้งซ่านคนเดียว หาทางออกคนเดียวนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่จะเข้ามารักคุณสุดหัวใจกันบ้าง เขาจะเป็นใคร Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สองไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใครบางคนนะคะ คุณอาจจะได้ตกหลุมรักกับใครบางคนเนาะ คนทางไกลนะคะ คนที่มีความชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมา เป็นคนที่ไม่มีความลับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนจนคาดเดาอารมณ์ไม่ได้นะคะ เอาใจเก่ง ขี้หึงขี้หวง แสดงออกชัดเจนมากๆ หากว่าชอบก็คือจีบเลย แสดงออกเลย แล้วก็บอกเลยว่าขอจีบนะคะ ขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ เป็นคนที่แสดงออกชัดเจนมากๆนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเดาว่าเขามีเจตนาอะไร หรือว่าเขาต้องการอะไรในการเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เพื่อจุดประสงค์อะไรนะคะ มาดูกันต่อว่าอีกนานไหมคุณกับเขาจะได้พบเจอกันนะคะ อีกนานไหมคุณกับเขาจะได้พบเจอกัน หรือว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอีกนะคะ The Lover นะคะ การตกหลุมรัก พรหมลิขิตนำทางให้คุณทั้งคู่ได้มาพบเจอกันนะคะ เก้าไม้ คนสำคัญนะคะ คนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้หัวใจของคุณ พลังงานของ The Chariot นะคะ คนทางไกลหรืออาจจะได้พบเจอกันจากการเดินทาง หากว่าเป็นระยะเวลาก็อีกไม่นานนะคะ เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ สองเหรียญ หากว่าเป็นระยะเวลาก็คือไม่ช้าไม่เร็วนะคะ ไม่นานเกินรอคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับเขา อัศวินถือเหรียญ คนที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน แล้วก็คนที่ไม่เจ้าชู้ ไม่วอกแวก ไม่โลเล ไม่หลายใจนะคะ พลังงานของคุณกับเขา หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์มากๆที่คุณจะได้พบเจอคนถูกใจ คนที่สวรรค์สร้างสวรรค์เปิดทางให้มาพบเจอกันนะคะ เป็นพรหมลิขิตเป็นเนื้อคู่ อาจจะเป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติก็ได้นะคะ พรหมลิขิตสวรรค์นำทางหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเขากับคุณให้ได้มาพบเจอกัน เป็นพลังงานของคนที่หากว่าคุณได้พบเจอกันแล้ว คุณจะรู้สึกคลิกกันโดยอัตโนมัตินะคะ รู้สึกพูดคุยกันถูกคอเหมือนว่ารู้จักกันมานาน รู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พลังงานของเขามีเกณฑ์จะเป็นคนทางไกล ได้พบเจอกันจากการเดินทางนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาจะแสดงออกชัดเจนมากๆถึงความรู้สึกที่มีให้กับคุณนะคะ เข้ามาจีบเลย บอกตรงๆว่าสนใจชอบแล้วก็อยากจีบอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้นะคะ คุณที่เป็นคนโสดหรือว่าโสดมาสักพักโสดมายาวๆ มีเกณฑ์มากๆนะคะ ที่คุณจะได้เปิดหัวใจหรือว่าจะมีคนมาเปิดหัวใจคุณอีกครั้งนะคะ